สวัสดีครับ
ดีค่ะ
และวันนี้พวกเรามาอยู่กับ เอ่มเกม Roblox นั่นเอง map ชื่อว่าลิงกังกูนะครับ ไม่ใช่หรอกผม
ลิงนางช็อปนะครับเฮ้ยไม่ใช่
ผม เออ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ผมเรียกไปงั้นแหละนะครับว่าลิงกังกู แต่จริงๆแล้วมันชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้ แต่ที่เรารู้เราต้องหนีฆาตกรนะครับ โอ้โหมา
ใช่ครับ
อึ๊บ อึ๊บปึ๊บอ้าวขึ้นไปถึง
ผมคือสไปเดอร์ลิง
ว้าวว้าวตกน้ำ
แต่สไปเดอร์ลิงนี้เอาไว้
อ้า ฆาตกรฆาตกร ปิ้ว อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาปีนได้นี่ดา
ขอห้ามตายนะ
ฮึบ มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะครับ มุมมองนั้นมันเล่นยาก
อยู่บนตรงนี้เอ้ยมีคนมามองแต่แอบ
ฮึบ
มองรักฉันเหรอจ๊ะ
เว้อ เพราะว่ามุมมองแบบนี้แหละ
เฮ้ยชอบแล้วเหรอ
ผู้คนน่า
เขาตายยัง
ทุกคนน่าจะชอบนะครับ ยังยังยัง
อุ้ยเพื่อสไปเดอร์แมน
อุ๊ย เราซ่อนอยู่บนนี้ดีกว่า
สไปเดอร์แมน
ชึบ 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 โอเค ไม่มีใครหาเราเจอ
โอ้ยปอ เหลือพวกเราแล้วก็อีกคนนึงอ่ะ เฮ้ยนั่นป้าปอน่ะกำลังขึ้นเขาแล้วโดนไล่อยู่อ่ะ
ไม่ใช่ เรายืนอยู่บนแท่นไม้โง่ๆอันหนึ่ง
อ๋อปอ เดี๋ยวเราไปหา ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ
หวัดดีลิงกังคุณ
ตึ๊บ
ไม่มีใครแปะเราได้
ใช่ พวกเราเนียนมากเฮ้ยอีปอ
<laughs> อึ๊บว้าวมันมาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวอยู่บนนี้ก่อน
ว้าวแมปนี้ได้จำลอง
โอ้อีปอทิ้งเพื่อนไอ้บ้า
แมปนี้ได้จำลองการเป็นลิงนะครับ
บ้า
ว่าพวกเรานั้นเล่นเป็นลิงเก่งมากแค่ไหน
เร็วเร็ว เร็วมันตามเราเลย
เย้ ชนะแล้ว นี่นะครับ ลิงสุดโง่ชนะอ้าวแล้วก็โดนแปะตอนสุดท้าย
เกมมันมีแค่นี้แหละครับ
เกมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม
อืม
อยากเป็นไอตัวนี้อ่ะ ยังไงอ่ะ ผมอยากเป็นไอตัวนี้ สีเหลือง เป็นสียังไงวะ เรามีตังไหม ไม่มีตังครับ เอาแมปนี้เลยละกัน ดูน่าเล่นดีนะครับ แมปก็จะมีออบบี้ตรงไอ้ให้เล่นเอา เออช่างมันเถอะว้าว
เฮ้ย อย่างแคบเลย
ฟุบ
เฮ้ยนี่ไงนายลงแล้วว้าย
ฟุบ ฟุบ
รุ่นนี้อยู่ที่แคบดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฟุบ ฟุบ อยู่ใน อี พี เล่นเกมกับเพื่อนนะครับ ห่างหายกันไปนาน ผมมาถ่ายแล้วนะ
อุ้ยเฮ้ยเชียด
ท่านผู้ชมน่าจะคิดถึงนะ
ไปแมนอยู่ไปแมน
ผมก็มาทำให้แล้ว ฮึบ ฮึบวอฮอป เอ้ย ขึ้นได้ด้วย วู้ วู้ อึบบอฮอปอึบบอฮอปอึบบอฮอป
ไอ้
ฮึบ
ปอมันมาแล้ว
ฮึบ ฮึบ ฮึบสวัสดีครับสวัสดีครับว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยปออย่ามาหาเรานะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ปะเนี่ยว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปอ
สวัสดีครับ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 อ้าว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 
ป
ไม่ไม่
อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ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  โอ้
ปอ
สองตัวลิงน้อยน่ารักกำลังไล่วิ่งตามเรา เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีสวัสดีไม่ได้โหดอะไรหรอก
อุ้ยปอระวัง ปอ
เรียบร้อย
เฮ้ยเราต้องโดนอีก
นี่นะครับไม่ได้โหดอะไรหรอกไม่ได้โหดของจริงครับโดนแปะเลย <coughs> ตกล่องอีกชีวิต แปะใครได้ไหมเนี่ย คุณเป็นหรือยัง
ยัง
โอเค แล้วเอ็งอยู่ไหน
ไม่บอกบอกให้ตาย เหมือนมีคนเจอเรา รันเอาเว
ฮึบ พึบอ้าว ฮึบ <laughs> อ้าวคุณยังไม่โดนแปะดีหว่า โอ้ย คิดเบื่อ
รอดแล้ว อุ้ยนายแป๊บหนึ่งนะ
โอเค เกมก็จะประมาณนี้นะครับได้เอ่ม มาเป็นลิงกังกูแบบนี้นะครับไม่ใช่ลิงกังช็อปแบบที่เพื่อนผมพูด
เดี๋ยวเราไปฉี่แป๊บ
อะไรนะ
เราไปฉี่ก่อน
อ๋อไปฉี่นะครับนึกว่าไปขี้เออช่างมันเถอะ ได้แบบนี้ด้วยนะครับเอาแล้วผมเป็นก็สวยดีครับสวยดีครับแปะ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  แปะใครไม่ได้เลย มาดิแปะหนึ่งคน แปะหนึ่งคน <laughs> แปะไอ้คุณนะครับว่า โอ้ยหล่นอีก มาผมจะโชว์สเต็ปจี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วจี๊ดแก้วมะพร้าวอ้าวอะไรเนี่ย โชว์สเต็ปโรนัลดินโญ่ให้ดูเลยนี่นะครับฟุบฟับฟุบฟับเอาฟุบฟับฟุบฟับอ้าวเขาวานใครเนี่ยฟุบฟับฟุบฟับ มาดิมาดิไอลิงกังช็อปมาดิไอลิงกังช็อปเรียบร้อยลิงกังช็อปไปหนึ่งตัวมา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 ดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้โหแก๊งชาวแดง เหลืออีกสี่คนนะครับ ต้องชนะให้ได้เหลืออีกเจ็ดสิบวินะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ฮึบ อ้าวลิงกังช็อปตก โอ้ยตกอีกแล้ว ลิงลาวา โอ้ย ไม่ขึ้นมา ไปไล่เอลิงกังช็อปตัวนู้นดีกว่า มาเลยนะครับ โอ้ ลิงกังช็อปเป็นแล้วตัวหนึ่งเหลืออีกสามตัว ลิงกังกูอีกสามตัวนะครับ มาดิ ลิงกังกู อีกสามตัวเท่านั้น ชึบ ไอ้เพื่อนผมนี่หายไปไหนนานก็ไม่รู้นะครับ ฉี่โคตรนาน ป่านนี้เราก็มาเล่นเองกันก่อนนะครับ อ้าวลาวาชนะ เป็นไง ผมนี่ตึงพาลูกน้องชนะ รวมถึงเพื่อนผมด้วย ผมไปแปะมันเอง โหดเทระเบิด ทึบ ทึบ เอ่อ ขึ้นไม่ได้ <coughs> โทษทีนะครับผมเป็นผู้แพ้ อืมอาด่านนี้ โอเค ไปกันเลยอะจุ๊บอะจุ๊บ อะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บ อะจุ๊บเอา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 ไปดิครับ รออะไรล่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้โอ้ ฮึบ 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 โอ้ ฮึบ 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 โอ้ย ขึ้นไม่ได้ ฮึบ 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 นี่ สเต็ปโรนัลดินโญ่นะครับ จึ๊บ ป่านนี้เพื่อนผมมันไปไหนก็ไม่รู้ นะครับ อืม ฉี่อย่างนานอะ ผมจะเปิดโหมดโรนัลดินโญ่ของแท้ ชึบ ชึบ สวัสดีชาวแก๊ง อืม หวัดดีกับรูปปั้นลิงน้อย นะครับ ชึบ ชึบชึบ ชึบ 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 โอ้ย ชึบ ชึบ ชึบโอ้ย ชึบ ชึบ ว้าว ตัวอะไรดี ยืนอยู่ตรงนี้ เย่ผมขอเป็นด้วย สวัสดีครับ นี่ลิงกังช็อป อ่าเพราะว่าไอ้เพื่อนผมมันแบบ โลก โลกฉี่เยอะแล้ว โลก กระปิดกระปอยแน่นอน แม่งไม่มาสักที นี่ฉี่หรือขี้ก่อน เออและสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ เออ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ